สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะ พ่อ
สวัสดีครับ
หัวแต่ตื่นบ่นะ
มาแต่ตื่นพี่น้อง มาตั้งแต่พูดมาตั้งแต่อำเภอเพ็ญ
แต่อำเภอเพ็ญ
มาฮอดเพิ่นจักคู่เนี่ย
กินข้าวเช้าบ่เนี่ย
มันก็เศร้าแต่ว่า บ่ายแล้ว มาพี่น้องของก่อนเด้อ
นี่พี่น้องแนวกิน มาพี่น้องมา เมื่อนี้อาจสิมาช้าแน่พี่น้อง เพราะว่าแม่หนุ่ยไปธุระอยู่โกสุม ไปเฮ็ดธุระอยู่โกสุมเลยปล่อยเสียบหม้อข้าวไว้ บ่ปลุกพ่อปล่อยให้เรานอน บ่เฮ็ดค่ะกับข้าวมื้อนี้ซื้อมื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดบ่ทันดอกหิวแฮง หัวแต่กลับมา ใส่แมงวันแน่พ่อข้าวเช้าตาเหลือกพี่น้อง หลังจากที่เฮากลับมาแต่อำเภอเพ็ญเมื่อคืนนี่ กลับมาฮอดบ้านนี่ประมาณ9 โมง 9 โมงแม่หนุ่ยนึ่งข้าวแล้ว นึ่งข้าวไว้พวก ผู้ใดอยากก็มากินเนาะค่ะเพิ่นหาซื้อแนวกินเอานึ่งข้าวไว้แล้วแม่หนุ่ยก็เลย ไปธุระโกสุมก็หัวแต่กลับมาเลยซื้อกับข้าวสำเร็จมา พอดีพ่อใหญ่เราก็ลุกพอดีพ่อเราก็ลุกพอดี แซ่บบ่พ่อ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะพี่น้อง กระท่อมแม่น้อยแม่หนุ่ยยังอยู่คือเก่าอยู่บ่ไปไสดอก ยังอยู่คือเก่า แต่ว่าก็สิจืดคือเก่าเพราะว่ามันฝนมันตกแต่มื้อเหิงบ่ บรรยากาศ มื้อแลงกับมินิคอนเสิร์ต พบกับมินิคอนเสิร์ตที่โรงเหล้าขอนแก่นนะคะ ทีมงานบางส่วนก็สิเดินทางไปทางอำเภอราศีสไลแล้วทีมงานคอนวอยเวที ศิลปินบางส่วนก็สิไป โรงเหล้าขอนแก่น มื้อแลงผู้ใดอยู่ทางขอนแก่น ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยแน่เด้อพี่น้องเด้อ ออกจาก
พ้อกันนะพี่น้องแรงเด้ออยู่ร่วงเรา ให้กำลังใจในเด้อ
ว่าจั่งใดก็
ให้ตื่นยายแหลม
พระเอกนางเอกคนเนาะ
ให้นางเอกแอนอรดีบัตรศิวดล
จักแม่นบ่ดอก
เข็มกมลชัย
จักแม่นบ่เขาเฮีย
ขาดตรงนี้ได้บ่
บัดนี้ออกจากมินิแล้วเฮาก็สิเดินทางไปทางอำเภอราศีเนาะ ที่11ราศีสไลบ้านไผ่เด้อค่ะ ศรีสะเกษพี่น้องทางศรีสะเกษอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาแน่เด้อพี่น้องเด้อ ศิลปินสิอยู่ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้อง ค่ะ แล้ววันที่12เฮาก็สิเดินทางไปทางจังหวัดอุบลราชธานี วัดกุดลาดเหนือเนาะค่ะ ออกจากหันมาเฮาก็สิเดินทางเข้าบ้านพัก ทำไม
อิหยังคือพังเบิดน่ะ
มันปลิวตกจากหลังคาเด้ แก้วอยู่ไสแก้วบัดนี้ เพิ่นก็พากันพักผ่อนตามอัธยาศัย ตาวยิ้มคุยโทรศัพท์แต่มาฮอดพู้นพี่น้อง บ่ทันเซาอยู่ โพดโพบักโม่บักแตง เพิ่นกำลังมีความรักใหม่ตัวนั้น พู้น ผู้บ่าวใหญ่พู้น นอนยิงแข้วแกกแสกอยู่ใต้ท้องรถ คุยโทรศัพท์ตั้งแต่มาฮอดปานนี้ บ่ทันเซาอยู่ นี่ยังคือเก่าล่ะ สภาพกระท่อมแม่หนุ่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แมว แม่นหยังน้อ ฮะ เจ้าคือบ่ลงยายจิ้ม หือ เออ เจ้าไปจับไป เพิ่นนำด่าเจ้า แดดเทียบพี่น้อง แดด แดด แดดแฮง เมื่อคืนเลิกเร็วพี่น้อง เลิกตี 1 เลิกตี 1 แต่ว่ากว่าสิออกจากสนามได้กะเกือบตี 4 พู้น เกือบตี 4 ออกจากสนามตี 4 เกือบตี 4 มาฮอดบ้านนี่กะประมาณ 9 โมง ผู้เฒ่าก็กินข้าว อันนี้กินพี่น้อง มา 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 มากินข้าวเด้อ นี่ล่ะแนวกินพี่น้อง พอมื้อคืนงานส่วนตัวได้ทิปจักบาท
ได้จักบาทบ่
ขอชวนขอชวนมานะ ขอที่อยู่นะ
ไปเชิญมากินข้าว
เอา
118
อันย่ามเพิ่นส่งอันคือดีนะ ไปกินน้ำของเจ้าไปใส่
เงา
หาบ่เห็นจักอัน
โอ้ย
เจ้าคนไรเอาไปใช้เบิดบ่
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
118
หมู่4
หมู่4
ตำบลแพง
บ้านพักหมอลำสาวน้อยเด้อ เสียงหมอ ไป ได้ไป
บ้านพัก
สาวน้อย
หมอลำ
ได้ยัง
นะ
ได้ไป118หมู่4นะ
ได้แล้ว บ้านพักหมอลำสาวน้อย
ตำบลแพง เอ้าคือบ่ได้อยู่พอ
ตำบลแพง
อำเภอโกสุมพิสัย
อำเภอ
เขามาลิยังสิแข็งค่ะ
แพง
โกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคาม 44140
มหา สารคาราม
มันบ่แม่นปลาทูหอมตัวนี้ มันกลายเป็นแนวอื่นแล้ว
ยังก็
ผู้เหม็น
44140
44140ถูกต้องไหม
แม่น
บ้าน118หมู่4บ้านพักหมอลำสาวน้อยเฮา เรือเพชรบ้านแพง
บ่คำซ้ำมันก็ฮู้
บ่
เขาก็ส่งคำนี้ล่ะ แล้วก็ใส่เบอร์เจ้าก็ใส่ชื่อเจ้าเนาะก็วงเล็บยายจื้นด้วย ของ
โอ้ขึ้นชื่อสักก่อนจังมาใส่หมู่บ้านบ่
ฮะ
ขึ้นใส่ซะก่อนจังมาใส่ที่อยู่
ใส่หม้องใดก็ได้ชื่อน่ะ
บ่
วงเล็บเอา ยายจื้นเอา
ใส่น้ำข้นน่ะ
พร้อมด้วยเบอร์โทร
บ่ใส่เห็ดฟางบ่
ใส่เห็ดหยังบ่
ลิ้นจือ
ข้าวเช้าตาเหลือกเด้อพี่น้อง บ่กินบ่ข้าว
ไปกินกัน ซื้อปิ้งไก่มากินแล้วก็ไปนอน ยายจื้นเนาะ
แม่น ใส่ชื่อเจ้าล่ะ
สิส่งเสื้อมาให้ มึงดูเพลงบ่ทันได้ออกน่ะ
เฮ้ย เสื้อมาให้อะ
เออน่ะ ข้างหน้าเป็นรูปยายจื้น ข้างหลังมานี่
จักตัว
เอามาให้สองตัวก่อนว่าซั่น สีชมพูกับสี มุมข้างหลังรูปกระเทยรุ่นพี่มัน ก็สิมาให้ใส่ เอาให้อันเจ้าของอันแอด
ดังอยู่ดอกบ้านนั่นกะ เฮ็ดเสื้อไว้ถ่าแล้ว
แอดมินเพิ่นเฮ็ด โอ้ย มันก็อยากท้องแก้ว
ฝันแบบนี้สิโศกบ่ แล้วเขาสิโศกบ่
ฝันแบบใด
มาฝันดุนนะ มาเล่นขี้ไหม ในว่าฝัน
บ่ได้คุยเด้อพี่น้อง ข้าหิวข้าว รถบัสเพิ่นจอดหอพักเก่า เพิ่นบ่มาพี้ 4 โมงแลงเฮาก็สิเดินทางไปขอนแก่น ไปบางส่วน บ่ได้ไปเต็มวงพี่น้อง ไปมินิ เอา ตักเอาอีกเด้อเขา ถ้าสิเอา พอแล้วบ่
เขาหลายคนไม่ขึ้น
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ เบิ่งแนวอยู่แนวกินไปสัมภางก่อน มากินข้าวมาเว้ามาคุยกันพี่น้อง หลังจากที่ไปธุระมาแล้ว
คลิปถ่ายทอดได้
เว้าคลิป โอ้ย แมงวันก็หลาย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ